สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ 13 พฤศจิกายน 2566 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 10 นะครับผม สำหรับวันที่ 10 นะครับผมแอดมินก็ให้เด่นอยู่ที่ 7 กับ 9 นะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผม 0 8 0 8 7 9 นะครับผม 08 นะครับผม เป็นล่างชุด 6 ตัวแล้วก็ 4 ตัวนะครับผม แล้วก็ 8 7 9 เป็นชุด 3 ตัวบนนะครับผม 3 ตัวแอดมินมี 7 9 5 นะครับผมผิดไปตัวเดียวนะครับผม แล้วก็ 8 7 4 8 7 9 ตัวเด่นมานะครับผม 79 ตรงๆนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับ วันที่ 13 นะครับผม เลขในตารางจะมี 0 4 9 8 7 5 นะครับผม นี่อยู่ที่ 0 กับ 9 นะครับผม 0 จะมี 0 1 0 2 0 4 0 5 และก็ 07 9 จะมี 91 92 94 95 และก็ 96 นะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผมมี 00 99 และก็ 77 สำหรับ 3 ตัวนะครับผมแอดมินก็จะจับในตารางนะครับผมคือ 845 นะครับผม 602 304 694 แล้วก็ 196 นะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ 13 พฤศจิกายน 2566 แอดมินให้เด่นอยู่ที่ 0 กับ 9 นะครับผม สำหรับ 0 นะครับผม 01 02 นะครับผมแล้วก็ 04 สำหรับ 9 นะครับผม 91 94 และก็ 95 สำหรับเบิ้ลนะครับผม 0099 3 ตัวจะมี 845 304 แล้วก็ 196 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ